สวัสดีเจ้า วันนี้ครัวเจไม่จำเจ by sopa เราจะมาทำโซะบ่โอ หรือว่ายำมะโอ ยำส้มโอกันนะเจ้าเนาะ เราจะมาพอมีสิ่งแรกก็คือมีส้มโอ ผักชีฝรั่ง ตะไคร้ กะปิ แล้วก็มะเขือคืน ขาดไม่ได้ก็คือ ผงปรุงรส อ่ะผงปรุงรส อ่ะทีนี้เราก็ใส่ อันนี้ส่วนผสมทุกอย่างลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย ทุกอย่างผสมปนกันไปเลย แล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไปโดย ใส่ผงปรุงรสลงไปเลยค่ะ อ่าแล้วทีนี้ก็ ใช้ โอ้ย ใช้ครกบด เพื่อส้มโอมันละเอียด งั้นมันไม่อร่อย โอ้ย กระปงกะปิ ขาดบ่ได้ก็คือพริกป่น ลืมพริกป่น ใส่พริกป่นลงไป จะเอาเผ็ดนักเผ็ดน้อยก็ตามใจนะเจ้าเด้อ อันนี้ก็คลุกให้ผสมให้มันเข้ากันนะเจ้า คลุกเลย ใครถนัดใส่ครก ใส่ถนัดใส่ครกก็ใส่ไป แต่รู้สึกมันจะใหญ่กว่าครกใส่บะจุเนาะ อ่า หน้าตาของยำส้มโอ หรือทางเหนือ ทางเหนือเขาเรียกว่าโซะบะโอ ก็เป็นประมาณนี้นะเจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ